นั่นแหละคือความกดดัน ที่ฉันต้องทนต้องเจอ ทุ่มเทใจ ให้เธอ มากมายจนเกินตัดใจ หากว่าเธอ ไม่เคย ไม่รู้ว่าเป็นเช่นไร ไม่เคยต้องเจ็บ ก็คงไม่เคยเข้าใจ มันเลย
โอ้โหคุณคะ คุณต้องเห็นแววตาเขา คุณจะเห็นการส่งพลัง มากกว่าแค่เสียง มันคือแววตา มันคือทัศนคติ มันคือทุกอย่างที่เป็นเขาอะ มันเป็นความกดดันที่สวยสวยมาก
หนูก็กดดันอยู่ค่ะพี่คิด
ตอนนั้นกี่ขวบอ่ะ
ตอนนั้น
10ยัง
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
คนลุกเอาปุ่มมา เอาปุ่มมาเดี๋ยวก่อน เอาปุ่มมาให้
น้องแอบอะไรไว้ข้างหลังหรือเปล่าทำไมเสียงมันออกมาจากไหนมันเยอะจังเลยอ่ะ
เสียงเขาเล็กนิดนึงนะคุณ แต่เวลาร้องอ่ะทำไมมันมีอารมณ์มหาศาลได้หมด
ได้หมด
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจเหลือ เพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม ยังคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คน เดียว
เป็นไงคะคุณ
คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเวลาที่เด็กรุ่นใหม่ร้องได้ดีกว่าดิฉันและดิฉันจะรู้สึกอะไรยังไงอย่างงู้นอย่างเงี้ยดิฉันดีใจทุกครั้งน้ำตาจะไหล
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
คือรู้สึกว่าเขาร้องได้ดีกว่าดิฉันนะ
ดีไหมดีไหม
เขาร้องได้ดีกว่าดิฉันคือเขาได้มีพัฒนาการในอีกแบบหนึ่งแล้ว ซึ่งทำให้เพลงนี้ถูกพัฒนาไปในแง่ของนิวจิ๋ว
นี่ขนาดเขานั่งร้องนะขอโทษนี่ขนาดนั่งร้องนะคะ
เขายังไม่ คุณ
ถ้ายืนจะขนาดไหนคุณขา
ถ้าเขายืนร้องดิฉันนั่งรถเข็นแล้วล่ะ คือดิฉันจะดีใจทุกครั้งที่เห็น
เด็กๆ
ร้องเพลงได้ดีขึ้นดีขึ้นดีกว่ารุ่นเรา เพราะนั่นแปลว่าวงการร้องเพลงของบ้านเราจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นเรื่อยๆขอเสียงปรบมือให้
จัดมา
บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เมื่อวันที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนจำน้ำตา อย่าเสียเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจาก เดิม
คุณคะคุณคะนั่งลงค่ะคุณคะ แหม เสียงพวกเดียวกันออกนอกหน้ามาก
เสียงดีแบบนี้ไปอยู่ทีมโค้ชก้องไป เสียงหวานๆงี้ไปอยู่ทีมโค้ชก้อง
คือนึกออกไหมว่าเพลงเขาร้องยาก
อันนี้คือเพลงในอัลบั้ม
แรกค่ะ
แต่